สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ True Story to Movie เรื่องจริงสู่หนัง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของเด็กหญิง 10 ขวบ ที่ถูกลักพาตัวไปกักขังไว้ นานถึง 3096 วัน เธอจะต้องพบเจอกับอะไร และทำไมเธอถึงรอดออกมาได้ หากพร้อมแล้วไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ เด็กหญิงชาวออสเตรียวัย 10 ขวบ เธอมีชื่อว่านาตาชา แคมพุช ครอบครัวของเธอมีปัญหา พ่อและแม่ของเธอแยกทางกัน ในเช้าวันที่ 2 มีนาคม ปี 1998 ก่อนออกจากบ้านไปโรงเรียน นาตาชาและแม่ของเธอเกิดทะเลาะกัน จึงทำให้เธอต้องเดินไปโรงเรียนเพียงลำพัง โชคร้ายที่ตามมาก็คือ นาตาชาถูกนายโวฟกัมพิกโลพิน ลักพาตัวไปขังไว้ที่ห้องใต้ถุนในบ้านของเขา ที่แต่เดิมถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นหลุมหลบภัย นาตาชาเธอเติบโตในบ้านหลังนั้น และต้องอยู่ภายใต้การควบคุมทุกอย่าง ต้องทำตามคำสั่งของโวฟกัง ไม่อย่างนั้น เธอก็จะถูกเขาทำร้ายและทรมาน เขาเลี้ยงดูนาตาชาอย่างทาสผู้ซื่อสัตย์ หากวันไหนเธอดื้อหรือไม่ทำตามคำสั่ง เธอจะถูกซ้อม ถูกทำร้าย และปล่อยให้อดอาหาร ตลอดเวลาที่เธอถูกกักขัง เธอก็ถูกกดขี่ข่มเหงสารพัดจากโวฟกัง ชายแปลกหน้าโรคจิต พอเธอเริ่มโตเป็นสาว เธอก็ถูกเขาข่มขืน ในหลายๆ ครั้งที่เธอต้องแสร้งทำในสิ่งที่เธอไม่ชอบ เพราะไม่อยากถูกทำร้าย เมื่อชายโรคจิตเห็นว่านาตาชาเริ่มโตขึ้น บางครั้งเขาก็พานาตาชาออกมาจากห้องใต้ถุน ให้เธออยู่บนบ้านเป็นครั้งคราว เขาพาเธอไปซื้อของ เธอเคยพยายามรวบรวมความกล้าเพื่อหนี แต่ความกล้าก็มีไม่มากพอ นั่นเพราะเธอกลัวว่าหากเธอหนีไม่รอด เธออาจจะถูกเขาทำร้าย หรืออาจจะถูกเขาฆ่าทิ้งเลยก็ได้ มีครั้งหนึ่งที่นาตาชาวิ่งไปถึงประตูสวนที่เปิดทิ้งไว้ แต่เธอกลับรู้สึกกลัว เวียนหัว มองไม่เห็นอะไร มีอาการกลัวข้างนอก กลัวอิสรภาพ เธอจึงตัดสินใจกลับเข้าไปที่ห้องใต้ถุนเช่นเดิม จนปี 2006 ในช่วงที่โวฟกังเผลอ เธอก็ทนไม่ได้กับสิ่งที่ถูกกระทำมาเป็นเวลานาน เธอตัดสินใจวิ่งหนีออกจากบ้านหลังนั้น และไปขอความช่วยเหลือจากคนภายนอก ในที่สุด เธอก็ได้กลับสู่ครอบครัวของเธออีกครั้ง สถานีโทรทัศน์ออสเตรียรายงาน โดยอ้างจากคำให้สัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ระบุว่า นาตาชาหลบหนีออกมาจากบ้านของโวฟกัง จากนั้นเธอก็วิ่งเข้าไปยังสวนและตะโกนบอกหญิงชราคนหนึ่งว่า เธอถูกลักพาตัวมา พร้อมกับระบุว่าเธอคือนาตาชา แคมพุช มีการตรวจพิสูจน์ DNA ของหญิงสาววัย 18 ปี ที่อ้างว่าเธอคือหนูน้อยนาตาชาผู้สูญหายไปเมื่อ 8 ปีก่อน ในระหว่างเดินทางไปโรงเรียน และผลก็ออกมาว่าเธอคือหนูน้อยคนนั้นจริงๆ ความจริงก่อนหน้านี้ญาติๆของนาตาชาได้ออกมายืนยันแล้วว่า เธอคือเด็กหญิงวัย 10 ปีที่สูญหายไปจริงๆ แต่ทางเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องตรวจ DNA เพื่อกำจัดข้อสงสัยทั้งปวง ซาบิน่า เซอร์นี พี่สาวของนาตาชาได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ออสเตรียว่า แม่ของเธอแทบจะเป็นลม เมื่อตำรวจมาแจ้งว่าพวกเขาพบน้องสาวของเธอแล้ว เพราะแม่ของเธอเองก็อยู่ด้วยความหวังมาโดยตลอดว่านาตาชาจะต้องกลับมาในวันหนึ่ง แม่พูดเสมอว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ ซาบิน่ากล่าว หลังชายโรคจิตรู้ว่านาตาชาหนีไปแล้ว เขาก็ได้ฆ่าตัวตาย โดยเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเขาคือวอล์ฟกัง พิกโลพิน ชายวัย 44 ปี เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคด้านการสื่อสารในขณะนั้น เขาฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงไปให้รถไฟทับในกรุงเวียนนา เมืองที่เกิดเหตุ เมื่อนาตาชารู้ว่าชายที่กักขังเธอเสียชีวิต เธอกลับมีอาการเสียใจ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเธอถูกล้างสมองในตลอดระยะเวลา 8 ปี และเธอคงรู้สึกผูกพันกับเขา หลังจากนาตาชากลับมาใช้ชีวิตตามปกติ เธอก็ตัดสินใจที่จะอยู่คนเดียว เพราะถึงแม้เธอจะหลุดพ้นจากการกักขังมาได้ แต่ปัญหาในครอบครัวของเธอก็ยังคงอยู่ อีกทั้งยังต้องพบเจอกับสื่อต่างๆ ที่มักมาขอสัมภาษณ์เธออยู่ตลอด นับว่าเธอเป็นเหยื่อการลักพาตัวที่เข้มแข็งมากๆ หลังจากเธอเข้ารับการบำบัดจิตใจ เธอก็ต้องย้อนความทรงจำในห้วงเวลาของการถูกทารุณ เพื่อเขียนออกมาเป็นหนังสือ รวมถึงการให้สัมภาษณ์เรื่องของเธอซ้ำๆตลอดหลายปี ก็ถือว่าเป็นงานที่ต้องอาศัยหัวใจอันแข็งแกร่งมากพอแล้วนะคะ แต่ยังมีอีกเรื่อง เธอได้รับมรดกเป็นบ้านของชายโรคจิตที่กักขังเธอด้วย เพราะชายโรคจิตคนนั้นเขาไม่มีครอบครัวหรือทายาท นาตาชาคือคนเดียวที่ใกล้ชิดเขา ทำให้เธอได้รับมรดกเป็นบ้านของเขา และเธอก็ยินดีรับมรดกชิ้นนี้ เธอใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเป็นครั้งคราว แบบนั้นต้องอาศัยพลังใจขนาดไหนกันนะ คนอื่นอาจจะขายบ้านเพื่อเอาเงินมาใช้ หรือไม่ก็เผามันทิ้งไป แต่นาตาชากลับเก็บบ้านหลังนั้นไว้ เพราะไม่อยากให้คนอื่นนำไปทำสวนสนุก หรือหาเงินจากความทรงจำอันเลวร้ายของเธอ เธอบอกว่าบาดแผลในจิตใจของเธอคงไม่มีวันหายไปได้ง่ายๆ แต่การมีอยู่ของบ้านหลังนี้ที่ถึงแม้นานๆเธอจะเข้ามาทำความสะอาดและพักผ่อนสักครั้ง ก็กลับเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจให้เธอนึกถึงช่วงเวลาที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตที่เธอสามารถก้าวผ่านมันออกมาได้ เธอได้ตีแผ่เรื่องราวของเธอ รายละเอียดของช่วงเวลาที่นาตาชาถูกจับขังและทารุณนั้น อยู่ในหนังสือ 3096 Days ซึ่งเธอเขียนขึ้นหลังจากที่เธอหนีรอดมาได้ ก่อนที่หนังสือดังกล่าวจะกลายเป็นภาพยนตร์ในชื่อเดียวกันและออกฉายในปี 2010 และในปัจจุบัน นาตาชาเธอได้ทำงานการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเรื่องราวของเด็กหญิง 10 ขวบ ที่ถูกลักพาตัวไปขังไว้นานถึง 3096 วัน หรือประมาณ 8 ปี ถ้าให้แอดมินพูดถึงข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องปัญหาภายในครอบครัวที่อยากให้ผู้ใหญ่มองว่า บางปัญหาก็ไม่ควรให้เด็กรับรู้ หรือควรอธิบายให้เด็กเข้าใจ รวมถึงการยับยั้งชั่งใจที่จะไม่ใช้อารมณ์ที่รุนแรงกับเด็ก จากมุมมองของแอดมินเอง ถ้าเช้าวันนั้นนาตาชาไม่ทะเลาะกับแม่ หรือแม่ระงับอารมณ์ไม่ให้มีปากเสียงกับเธอไว้ได้ และไปส่งเธอที่โรงเรียนตามปกติ เธออาจจะไม่ถูกลักพาตัว จนต้องไปเจอเรื่องแย่ๆแบบนั้นก็ได้ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แอดมินจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ และก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ช่วยกดไลค์และคอมเมนต์วิดีโอของเรา เป็นการสร้างกำลังใจให้เราอยากทำคลิปต่อไป ขอบคุณจริงๆค่ะ วิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องของอะไร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ